เธอคงไม่เคยใช่ไหม ที่ไปเผลอมอบใจให้ใครหมดทั้งใจ ให้ไปไม่รู้ตัว มอบไปหมดหัวใจ โดยไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะคิดเช่นไร มันไม่สนไม่มีเหตุผลที่จะรู้
ค่ะก็ อ้อมกับชิวเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกันนะคะ ตอนนั้น อ้อมอยู่ประมาณม.2อะค่ะก็เราก็แอบชอบรุ่นพี่รุ่นนี้เยอะแยะแต่ว่าคือเราก็ไปเห็นชิวอะค่ะก็เขาก็อยู่ห้องเขาเรียนห้องหนึ่งเราก็แอบตามไปดูเขาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะคือเขาจะเป็นคนขาวๆตี๋ๆตัวเล็กๆน่ารักอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะไปตามดูเขาตอนแรกก็แอบปลื้มธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สมัยตอนม.2 เนี่ยผมเจอเขาครั้งแรกน่าจะเป็นช่วง ตอนที่ กำลังเดินขึ้นอาคารเรียนไงครับตรงบันไดครับเขากำลังเดินลงมาผมกำลังเดินขึ้นไปเงี้ยก็ได้สบตากันครั้งแรก ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ก็รู้สึกว่าโอเคน่ารักดี
มาแต่งเติมให้ชีวิตมีเรื่อง
มีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเราต้องไปเลือกวิชาเลือก ทีนี้เราก็เลยไปเลือกโรงเรียนวิชาเลือกเดียวกับเขาอยากจะใกล้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โครงงานวิทยาศาสตร์แต่เรานี่คือแบบไม่เก่งเลยเราอยู่ห้องที่แบบเรียนไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้รู้เธอคือชีวิ
เราก็แอบขอเบอร์เขาจากเพื่อน แอบขอเบอร์เขาจากเพื่อนทีนี้ข่าวก็กระจายเลยค่ะเพราะยังเด็กกันอยู่ทีนี้พอเด็กผู้ชายมันรู้ว่าแบบเฮ้ยคนนี้แอบชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กระจายไปรู้กันหมดเลย
หลังจากนั้นไม่นานนักก็ มีเพื่อนๆเนี่ยนะครับมาบอกว่าเอ้ยคนนี้นะมา ชอบเราอะไรเงี้ย
ทีนี้เราก็โทรไปหาเขาโทรไปคุยอะไรเงี้ยเขาก็คุยด้วยธรรมดาปกติเราเนี่ยก็แอบปลื้มเขาไปเรื่อยๆเริ่มชอบมากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ได้ทำความรู้จักกัน ก็ได้ คบกันตามภาษาวัยรุ่นนะครับ
แต่พอมาตอนหลังแล้วก็ ชิวเขาก็พูดแบบพูดเหมือนพูดรักษาน้ำใจอะค่ะก็แบบว่า เออก็ชอบอ้อมนะแต่คือแบบเราเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ที่มาเติมอีกครึ่ง
ค่ะพอมาตอนหลังอ้อมก็เริ่มชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เริ่มโทรไปหาเขาบ่อยแต่ว่าเขาก็พูดมาว่า ตอนนี้ ก็เรายังไม่ได้ชอบอ้อมนะแต่คือเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งอะเราชอบอ้อมขึ้นมาเราก็จะไปจีบอ้อมเองละกันอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็เสียใจมากเลยคือแบบก็รู้ว่าเขา เหมือนเขาไม่สนใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เสียใจร้องไห้อะไรเงี้ย
เวลามองขึ้นไปบนฟ้า ฉันนั้นเห็นแต่ภาพเธอ อยู่ไกลกันจน สุดสายตา รอคอยวัน
พอผ่านไปสักปีหนึ่งค่ะขึ้นม.4 ตอนนั้นอ้อมก็เริ่มแบบว่ามี เหมือนจะสวยขึ้นนิดนึงคือม.4 ก็เริ่มแบบไว้ผมยาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีดัดฟัน เหมือนรักษาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เริ่มน่ารักอะไรเงี้ยใช่ป่ะคะ ชิวเขาก็ เริ่มมาตามจีบตามแบบว่า มามีเขียนข้อความใต้โต๊ะบ้างมีแอบเขียนจดหมายมาหาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คราวนี้มีโทรมาหาด้วยเราก็รู้ว่าเป็นเขาแต่ว่าเราก็หยิ่งเพราะว่าเราลืมเขาแล้วเราก็แบบไม่อยากสนใจเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอมา ช่วงหนึ่งเขาก็เริ่มตามมาส่งบ้านแต่คือเราก็ไม่ได้คุยกันนะคะ เราก็ให้เขาตามมาอะไรเงี้ย จนเขาไปได้เบอร์โทรศัพท์เรามา เขาก็ ถามว่า อ้อมจำได้ไหม ที่เราเคยบอกว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าชอบอ้อมอ่ะเราจะมาจีบอ้อมเองนะ เนี่ยเราจีบอ้อมนะ รักนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยคบกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
บางทีคนเราเหมือนจะลืมมันไป ว่าอะไรที่มีความหมายและสำคัญ โอ้ อย่าลืมคำว่ารักคำนั้น อย่าลืมความรู้สึกนั้น
ก็ตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้วครับ ก็มีความผูกพันแล้วก็ความรักให้กันมาเรื่อยๆครับคือตัดกันไม่ขาดแล้วตอนนี้ ก็น่าจะถึงเวลาสมควรแล้วน่าจะแต่งงานสักที
Come with Me and we will fly together.
ก็ รู้สึกรักเขามากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ คือช่วงแรกๆเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยรักเขาเท่าไหร่ คือติดเล่นมากไปหน่อย ยังสนุกกับเพื่อนๆอยู่ ช่วงหลังๆเนี่ย เขาเริ่ม ให้ความสำคัญกับผมให้ความรักกับผมมากขึ้นผมรู้สึกได้ครับ มันจะมีความประทับใจอยู่ช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ชีวิตผมเรียกได้ว่าเข้าสู่ยุคมืด ก็คือเราช่วยกันทำธุรกิจเล็กๆแต่ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับเขาผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบบ้านไม่เคยได้ทำธุรกิจแบบนี้มาก่อน ไม่เคยต้องทำงานหนักหรือ ทำงานเหนื่อยแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็เขาอยู่ช่วยผมตลอด คอยช่วยเหลือผมทุกอย่างไม่เคยห่างไปไหนทำให้ผมประทับใจเขามากตรงนี้ ก็ มาตอนนี้ชีวิตผมกลับเข้ามาสู่ยุคแห่งแสงสว่างแล้ว ตอนนี้มีความสุขดีมากมีเขาอยู่ข้างๆมีเวลาให้เขาตลอด ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็ดีครับรู้สึกดีอยากอยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไป
ก็ ตั้งแต่วันแรกที่ ได้คบกับเขานะคะก็รู้สึกว่า เขาสำคัญ กับเรามากก็ เขาคอย ให้กำลังใจทุกอย่าง คิดว่าจะไม่ร้องไห้ละ คืออ้อมเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยสู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชิวเขาก็จะคอยสอนคอยให้กำลังใจคือเขาเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง <laughs> คอย สอนเราทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเรื่องแค่เนี้ยไม่ต้องท้อนะอะไรเงี้ยคือ เราใช้ชีวิตมาเราไม่เคยต้องกลัวอะไรเพราะว่าเรามีเขาอยู่ข้างๆตลอดอะค่ะ คือ ต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาก็รู้สึกว่าแบบก็คงจะอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ารักเขามากอะค่ะเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ คือ15ปีที่เรารู้จักกันมาก็คือเหมือน เป็นเกินครึ่งของชีวิต ที่อ้อมเกินครึ่งชีวิตของอ้อมเลยนะคะ ก็อ้อมรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ้อมแล้วก็ รู้สึกว่า เขาดูแลอ้อมได้อะค่ะ
บอกว่า จะเป็นผู้ชายที่ดี ให้ตลอดไปแล้วก็อยากจะดูแลให้ตลอดไปทั้งชีวิตแล้วก็ จะรีดผ้าซักผ้าให้แล้วกัน <laughs> ทำกับข้าวให้กินด้วย ช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าเขาเริ่ม ขยันทำอาหารทำกับข้าวมากขึ้นเริ่มมีอะไรอร่อยๆมากินมากขึ้นก็ดีครับชอบ
ค่ะสำหรับอ้อมนะคะก็ จะไม่ขอสัญญาอะไรอะค่ะแต่ว่าคืออ้อมก็จะทำให้เหมือนเดิมตลอดคือ ตลอดเวลาที่เราคบกันมาอ้อมก็ไม่เคยแบบเปลี่ยนไปหรือว่าวอกแวกไปไหนอะไรเงี้ยอ้อมก็จะทำ เหมือนเดิมทุกอย่างก็จะทำกับข้าวให้กินแต่อ้อมก็จะไม่ล้างจาน <laughs> อ้อมจะทำกับข้าวให้แล้วก็คือจะซักผ้าให้จะเอาผ้าเข้าเครื่องให้แต่ตัวเองก็ต้องรีดให้เขาด้วย จะทำให้เหมือนเดิมทุกอย่างเขาจะดูแลตัวเอง ไปตลอดเหมือนกัน
Believe that dreams come true.